เรื่องแสงทองแห่งชีวิตตอนที่2โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ
เมื่ออยู่ในหมู่ชนที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่งามที่เรียกว่า กัลยาณมิตรสัมปทาถึงพร้อมด้วยแหล่งความรู้และหมู่ชน ที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่งามแล้ว เกิดจิตใจเรามันยังไม่ยอมรับ มันก็จะอยู่ด้วยการฝืน ถึงจะฝืนอย่างไรก็ตามจะฝืนใจภายใน แต่การกระทำภายนอก คือระบบแห่งชีวิตระเบียบของสังคมนั้นๆกลุ่มชนที่ดีที่งาม ที่เรียกว่ากัลยาณชน ย่อมมีระบบชีวิตและระเบียบสังคม ให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างเอกภาพที่ดีที่งาม เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชีวิตและสังคมให้ดีให้งาม เพราะนั้นจำเป็นเราก็เลยจะต้องปรับคืนมาปรับตนเอง ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีลจะมีคำอธิบาย แบบสมัยใหม่ให้เข้าใจชัดก็เรียกว่า อยู่ร่วม กับสังคม อย่างมีคุณค่าด้วยระเบียบวินัย ตอนนี้มันจะมีคุณค่า ด้วยระเบียบวินัย เมื่อเราอยู่ในสังคมของคนดีของหมู่คนดีเขามีระบบว่าเวลานั้นจะต้องทำอย่างนั้น จะต้องพูดอย่างนั้น และจะต้องช่วยกันอย่างนี้ เราแม้ใจยังจะฝืนอยู่ แต่เราก็ทำตามระบบระเบียบเกิดเป็นระบบชีวิต ระเบียบสังคมขึ้น ในที่สุดมันก็จะกลายเป็นว่าเราเองก็เป็นผู้อยู่ในสังคมนั้น อย่าง มีคุณค่ามีคุณค่าคือมีส่วนร่วมให้สังคมดีงามยิ่งขึ้นไปอีกอย่างมีคุณค่า ด้วยระเบียบวินัย ตรงนี้เรียกว่าศีลสัมปทา เป็น รุ่งอรุณแสงเงินแสงทองแห่งชีวิต อันหนึ่ง ปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าสังคมเรามักจะขาดระเบียบวินัยไม่เคารพกติกาไม่เคารพ กฎเกณฑ์แห่งสังคม มันก็เลยเต็มไปด้วยความวุ่นวายสับสนเพราะนี้เราขาดแสงเงินแสงทองข้อนี้ บางคนไปอยู่ในกลุ่มของคนดีอยู่ไม่ได้ที่อยู่ไม่ได้นั้นเพราะว่าจิตใจเรา มันไม่มีแสงเงินแสงทองมันไม่ปรับตนเองให้เป็นผู้ มีศีลอยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีคุณค่ามีส่วนร่วมอย่างมีคุณค่าในสังคมด้วยระเบียบ วินัย ก็กลับไปส่งเสริมย้อนคืนไปกระทำให้สังคมนั้น ดีงามขึ้น ต่อมาก็มาถึงแสงเงินแสงทอง ข้อที่สามแห่งชีวิต ข้อที่สามนี้มีภาษาพระพุทธเจ้านะว่าฉันทะสัมปทา ฉันทะนี้แปลว่าความพอใจ แต่มันก็ยังสั้นหน่อยเพราะไม่ได้ขยายแต่ถ้าจะให้ขยายครอบคลุมเต็มเนื้อคำก็จะได้คำว่ากุศล ธรรมฉันทะสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความพอใจฝักใฝ่ในกุศลธรรมในคุณงามความดี เมื่อเราอยู่ในหมู่ที่ดีคณะดีกัลยาณมิตรที่ดีปรับปรุงตนเองอยู่กับสังคมอย่างมีส่วนร่วมอย่างมีคุณค่าด้วยการเป็นผู้มีระบบระเบียบแล้ว ก็พยายามทำความเข้าใจความเป็นอยู่เช่นนั้น น้อมจิตน้อมใจใฝ่ พัฒนาตนเอง สร้างสรรค์ให้เกิดสิ่งที่ดีที่งามขึ้น ในชีวิตจิตใจตนเองและในสังคม พูดให้มันทันสมัยหน่อยก็เรียกว่าถึงพร้อมด้วยแรงจูงใจใฝ่สร้างสรรค์ เป็นว่าข้อที่สามนี่คือแสงเงินแสงทองถึงพร้อมด้วยแรงจูงใจใฝ่สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่งามแก่ชีวิตและสังคมสภาพแวดล้อม ขอทบทวนอีกทีหนึ่ง สามข้อนี้ ไม่ต้องพูดเป็นภาษาบาลี ก็จะได้คำว่า 1. รู้จักเลือกหาแหล่งความรู้ และหมู่ชน ที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่งาม 2. อยู่ร่วมกับสังคมนั้นๆอย่างมีคุณค่า มีส่วนร่วมอย่างมีคุณค่าด้วยระบบระเบียบวินัยนั้นๆ 3. ถึงพร้อมด้วยแรงจูงใจ ใฝ่สร้างสรรค์ ให้เกิดบูรณาการที่ดีงามแก่ชีวิตตนเองและสังคมนั้นๆเรียกเป็นภาษาพุทธเจ้าของเราว่า กัลยาณมิตรสัมปทาถึงพร้อมด้วยหมู่คณะ มิตรสหาย สังคมที่ดีที่งามศีลสัมปทาถึงพร้อม ด้วยศีลของตนเองอยู่ในระบบระเบียบร่วมกับสังคมอย่างมีคุณค่า ฉันทะ สัมปทาถึงพร้อมด้วยความพอใจฝักใฝ่ในสิ่งที่ดีที่งามของสังคมนั้นของบุคคลนั้นของตนเอง นี่เป็นข้อที่สาม ข้อที่สี่แสงเงินแสงทองแห่งชีวิต อันเจิดจ้าต่อมา อัตตสัมปทา ท่านแปลว่า ถึงพร้อมด้วยตน <laughs> มันก็เลยจบ มันก็เลยจบ มาถึงพร้อมด้วยตนนี่มันตนอย่างไรอัตตามแปลว่าตน ความจริง นั้นมันหมายลึกไปกว่านั้นอัตตสัมปทาก็แปลว่า ไฟ พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ข้อที่สามเราบอกว่าถึงพร้อมด้วยแรงจูงใจใฝ่สร้างสรรค์ ข้อที่สี่อัตตสัมปทาควรจะแปลให้ทันสมัยว่า มุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มความสามารถ เต็มศักยภาพในศักยภาพนั้นมันเป็น ภาษาสันสกฤต ตรงกับภาษาบาลีว่าสักขิ สักขิตรงกับภาษาไทยว่าความสามารถ ที่จะเป็นไปได้ อัตตสัมปทามุ่งมั่นพัฒนาตนจนเต็มความสามารถไม่พึงท้อแท้ห่อแห่เหี่ยวเฉา จิตใจว่าเราทำไม่ได้ มองดูคนอื่นที่อยู่ร่วมกันในสังคมนั้น ทำไมเขาทำได้ท่านผู้นี้ทำไมต้องตื่นมาเวลานี้ได้ท่านผู้นี้ทำไมต้องมานั่งสมาธินานๆอย่างนี้ได้ท่านผู้นี้ทำไมต้องมา ทำกิริยามารยาทสงบเสงี่ยมสำรวมท่านไม่มีกิเลสหรือท่านก็มีเหมือนกัน ท่านเกิดมาพร้อมกับกิเลสตัณหาเหมือนกับเราแต่ท่านพัฒนาท่านไปเรื่อยๆแม้เราเองก็ควรจะเป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่ากัลยาณังวาวัตโพสขิ ท่าน มีความสามารถที่จะกระทำตนให้ดีให้งามเนาะ อัตตาหิอัตวิหิญญติแต่ว่าท่านนั้น ได้ดูถูกดูแคลน ตนเองเสียแล้วว่าตนเองทำไม่ได้ ตรงนี้เราจะต้อง พัฒนาตนเต็มศักยภาพใช้ความสามารถที่มีความภาคเพียรพยายามจนถึงที่สุด จะต้องดีให้ได้เหมือนคนดีทั้งหลาย ทำไมท่านเหล่านั้นทำได้เราจะมุ่งมั่นพัฒนาเต็มความสามารถตายแล้วแล้วไป เกิดมาอีกสักแสนชาติ ก็ยอมมวยด้วยหาหรือหัน ถ้าเกิดใหม่มีเหมือนหวังอีกครั้งพันก็ฝ่าฟันพัฒนาจิตใจ ตนเองต่อไปด้วยใจทนง ตรงนี้ภาษาพระพุทธเจ้าเรียกว่าอัตตสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการมุ่งมั่นพัฒนาตนจนเต็มความสามารถ เต็มศักยภาพ นี่เป็นข้อที่สี่ ต่อมาก็มาถึงข้อที่ห้า ทิฏฐิสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความเห็น อันถูกต้องดีงาม พูดง่ายก็เรียกว่าปรับปรุงทัศนะ วิสัยทัศน์ภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ ปรับปรุงทัศนะวิสัยทัศน์คือความเห็น ให้มันสอดคล้องตามแนวแห่งเหตุผลค่านิยมที่ถูกต้องไม่จอมปลอมค่านิยมที่ดีงาม นี่ภาษาบาลีเรียกว่าทิฏฐิสัมปทา มีความเห็นอันสอดคล้องกับแนวแห่งเหตุผลเหตุปัจจัย อย่าง ประกอบไปด้วยปัญญา ในข้อที่5ข้อนี้มีความสำคัญไม่ใช่น้อยเลย คนบางคนนี่มีความทุกข์ เพราะความเห็นของตนเอง เมื่อตนเองมีความเห็นอย่างนี้วิสัยทัศน์อย่างนี้ ก็อยากจะให้คนทั้งหลายมีความเห็นเหมือนกับตนเมื่อผู้ใดมีความเห็นขัดแย้งตนตนเองก็ เกิดความทุกข์ขึ้นมา มันดีไหมล่ะความทุกข์ <laughs> ถ้าความทุกข์มันไม่ดีก็จะให้มันมีขึ้นมาสิรีบปรับ บางทีเหตุผลมันเป็นอย่างนี้แต่เหตุปัจจัยมันไม่เป็นด้วย ต้องเข้าใจว่าเหตุผลกับเหตุปัจจัยคนละอันนะ เหตุมันอย่างนี้มันส่งให้เกิดผลอย่างนี้ เรามีความเห็นว่าเหตุมันอย่างนี้มันจะต้องให้ผลอย่างนี้ เมื่อ เหตุมันเป็นอย่างนี้ผลเป็นอย่างนี้ เรามีความเข้าใจต่อเหตุผลอย่างนี้ แต่เหตุปัจจัย คนอื่นเขา ไม่ เข้าใจตามเหตุผลนี้แต่เขามีปัจจัยอันหนึ่งให้เขามีความเห็นอีกแบบหนึ่งเพื่อเป็นเหตุให้เกิดผลอีกอย่างหนึ่ง มันก็ขัดแย้งกันระหว่างเหตุผลกับเหตุปัจจัยระวังให้ดีนะระวังให้ดีวิสัยทัศน์ตรงนี้ต้องปรับ มิฉะนั้นทุกตายในโลกนี้คนในโลกนี้ย่อมไม่มีความเห็นเหมือนกัน ลูกพ่อแม่เดียวกัน ก็ไม่สามารถทำความเข้าใจกันได้บางอย่างเพราะเหตุปัจจัยที่จะให้เขาเข้าใจอย่างนั้นกับเรามันไม่ตรงกัน มันไม่ต้องเป็นทุกข์ตรงนี้ต้องปรับ <coughs> พระสงฆ์องค์เจ้าเหมือนกันมิฉะนั้นมันก็ ไม่แตกเป็นหลายๆนิกาย มหายานก็ดีเถรวาทก็ดีแตกออกจากกันแล้วก็ยังแตกกระจายออกเป็นหลายๆนิกายเพราะ ความเห็นวิสัยทัศน์ทัศนคติค่านิยม เหตุผลเหตุปัจจัยมันแยกแยะออกไปเพราะนั้นเราสูงขึ้นมากว่านั้นเอง มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เข้าใจเหตุผลและเหตุปัจจัยค่านิยม ให้มันสอดคล้อง โอเคตรงนี้ไม่เข้าใจเหตุผลเราเป็นอย่างนี้แต่เหตุผลของคนอื่นซึ่งมีปัจจัยเข้ามาแทรกมันก็ต้องเป็นอีกแบบนึง อย่างสมมติว่า เราเห็นว่า ต้นไม้ต้นนี้มันใหญ่มันงดงาม มัน ควรจะได้รักษาทนุถนอมไว้ เราก็ชี้แจง มีอีกบางส่วนไม่เห็นด้วย และส่วนนั้นอาจจะได้รับผลกระทบมากกว่าเรา บางคนอาจจะเห็นว่ามันจะหักมันจะโค่นทับ บ้านทับช่องเขาเขาจำเป็นจะต้องตัด เมื่อเราไปเห็นเขาตัด เราจะเป็นอย่างไร เหตุผลของเราต้องการเอาไว้ ให้มันดูดฟ้าดึงฝนเป็น สิ่งที่ดีที่งามลูกหลานจะได้พบได้เห็นต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ แต่เหตุผลของเขาก็มีเหมือนกันเขามีเหตุปัจจัยเข้ามาว่าอันนี้มันอาจจะโค่นทับบ้านช่องเขาเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัดมันเสียและปลูกต้นใหม่มาแทนที่อื่นไกลออกจากนี้ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปเป็นทุกข์ใจเศร้าใจอะไร เหตุผลของเรากับเหตุปัจจัยที่จะโยงใยต่อไปเป็นเหตุผลของเขา มันไม่เหมือนกัน วิสัยทัศน์ตรงนี้ต้องปรับ ไม่ต้องให้มันเป็นทุกข์ หรืออาจจะมองต่อไปว่าเขาไม่เข้าใจยาวไกลไปกว่านั้นเขาเข้าใจได้เพียงแค่นี้ในโลกนี้ไม่มีอะไรตามใจเรา ต้องปรับปรุงตรงนี้แหละที่พระพุทธเจ้าว่า ทิฏฐิสัมปทา ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิมันก็จบ เราไม่ได้อธิบายลึกลงไป ถ้าจะพูดใหม่สมัยนี้ก็เรียกว่าถึงพร้อมด้วยวิสัยทัศน์ทัศนคติค่านิยมปรับปรุงให้สอดคล้องตามแนวแห่งเหตุผลและเหตุปัจจัย ไม่ต้องไปเป็นทุกข์แก่กับสิ่งเหล่านี้นี่ ต่อมาข้อที่6แสงเงินแสงทองแห่งชีวิตรุ่งอรุณแห่งชีวิตข้อที่6สติสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเรียกว่าอัปปมาทสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทความไม่ประมาทก็คือมีสติ อัปปมาทสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท มีความกระตือรือร้นตื่นตนปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตนเองเรื่อยไปไม่หยุดยั้ง มีสติอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ภาษาพระอันเรียกว่าอัปปมาทสัมปทา ตัวสุดท้ายแสงเงินแสงทองแห่งชีวิต ตัวสุดท้าย ก็คือ มาโยนิโสมนสิการะสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความเป็นผู้กระทำไว้ในใจอย่างแยบคาย สิ่งใดที่เกิดขึ้น ในความรู้สึก ในผัสสะในอายตนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปใดเสียงใดกลิ่นใดรสใดสัมผัสใดอารมณ์ใดที่เกิดขึ้นกับตากับหูกับจมูกกับลิ้นกับกายกับใจ ตัวนี้จะเป็นบ่อเกิดแห่งการเปลี่ยนแปลง ต่อชีวิตจิตใจ ท่านจึงเรียกว่าโยนิโยนิแปลว่าบ่อเกิดที่เกิด โส นั้น โยนิโส มนะแปลว่าใจสิการะ กระทำไว้ในใจให้ดีๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในใจ อย่าเพิ่งไปหลงไหลไปหยิบไปฉวยอย่าเพิ่งไปต่อต้านแต่พิจารณา ให้ชัดเจนละเอียด สืบค้นถึงต้นเขาสืบสาวถึงเหตุผลจนตลอดสายแยกแยะวิเคราะห์วิจัยมันออกมา ตรงนี้เรียกว่าโยนิโสมนสิการสัมปทาพูดภาษาสมัยใหม่ให้เข้าใจอย่างง่ายก็ควรจะได้คำว่า รู้จัก แก้ปัญหา พึ่งพา ตนเองได้ด้วยความเป็นผู้รู้คิด รู้คิดคิดอย่างไร คือทุกคนมันคิดเป็นทั้งนั้นทำไมจึงจะต้องมาบอกว่าให้รู้คิด คิดชั่วก็มีคิดดีก็ได้ คิดถูกก็ได้คิดผิดก็ได้คิดโง่ก็ได้คิดฉลาดก็ได้ เพราะฉะนั้นในทางพระท่านจึงมี แนวความคิดของท่าน เรียกว่าคิดถูกวิธีคิดมีระเบียบคิดมีเหตุมีผลคิดปลุกเร้ากุศลธรรมคุณงามความดีให้เกิดขึ้น เนี่ยฟังให้ดีมันมีแนวคิดของมันถึง4อัน คิดถูกวิธี คิดมีระเบียบ คิด มีเหตุมีผล คิดปลุกเร้ากุศลธรรมให้เกิดขึ้น มันอยากจะคิดนักคิดหนามันจะต้องคิดมันไม่ใช่คนตาย แต่ใช้ความคิดให้มันเบนเบี่ยงเบนไปหาสิ่งที่มันดีงาม คิดถูกวิธีมันอยากคิดนักก็ส่งมันคิดซะเลย พยายามคิดให้มันถูกวิธี ให้มันเป็นระบบ ให้เป็นซิสเต็ม คิดมีระเบียบ อันนี้ส่งไปนี่อันนี้ส่งไปนี่อันนี้ส่งไปนี่ให้มันเป็นแนวคิดถูกวิธีคิดมีระเบียบคิดมีเหตุมีผล เหตุอันนี้ไปสู่ผลอันนี้ผลอันนี้มาจากเหตุอันนี้ย้อนไป ย้อนมา ให้มันโยงใยถึงกันอันนี้มันมาจากเหตุอันนั้นเว้ย ผลอันนี้มาจากเหตุอันนั้นเว้ยเหตุอันนี้จะไปสู่ผลอันนั้นเว้ยถ้าฉันคิดอย่างนี้ฉันพูดอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้มันจะไปสู่อันนั้น อันนี้มันมาจากความคิดอย่างนั้นมาจากการพูดอันนั้นมาจากการทำอย่างนั้นมันจึงมาเป็นอย่างนี้ นี่เรียกว่าคิดมีเหตุมีผล คิดปลุกเร้ากุศลธรรมให้เกิดขึ้น แต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านไปโอ้วันคืนผ่านไปความตายใกล้เราเข้ามาเลยวุ้ย ไปเห็นคนอื่นเขาอยู่ดีๆเขาเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ ทรุดหวบนอนลงก็ต้องมาคิดว่า ถ้าเราเป็นอย่างนี้ เราจะทำอะไรได้ ถ้าเราอยู่ดีๆแล้วเราทรุดหวบลงเนี่ยเราจะเจริญศีลสมาธิปัญญาได้ไหมเราจะมาประกอบคุณงามความดีด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีลด้วยการเจริญภาวนาได้ไหม เราจะกระทำสิ่งที่ดีที่งามได้ไหมถ้าเรามานอนแอ่งแมงนอนขี้นอนเยี่ยวอย่างนี้ ถ้าคิดอย่างนี้มันปลุกเรา ให้เรากระทำสิ่งที่ดีที่งามให้เกิดขึ้น ไปเห็นคนอื่นเขากำลังร่ำรวยแล้วลูกเขาตายไปเขาจะมีความโศกเศร้าอะไรอาวรณ์อย่างไร หรือเห็นเขาร่ำรวยแล้วเขาตายจากทรัพย์สมบัติไปยังไม่ได้ทำคุณงามความดีอะไร เราเองยังไม่ร่ำไม่รวยอย่างนั้นแต่เราเก็บเล็กผสมน้อยร้อยรัดเป็นพุ่มพวงแห่งคุณงามความดีวันละเล็กละน้อยไปไม่ดีกว่าหรือที่เราจะต้องถึงวันนั้น และชีวิตไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น เห็นคนอื่นลูกเขาตายเสียผัวเมียเขาตายจากพระพรากจากของรักของชอบใจวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นจะต้องเกิดขึ้นแก่เรา ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเราก็ทำสิ่งที่ดีที่งามเตรียมตัวไว้ก่อนตายเตรียมกายไว้ก่อนแต่งเหมือนเตรียมน้ำก่อนที่มันจะแห้งแล้งเตรียมเงินบาทเงินแบงก์ก่อนที่จะเดินทางไกลเตรียมจิตเตรียมใจก่อนที่จะพบกับความสูญสลายพัดพราก อย่างนี้ไม่ดีกว่าหรือ เห็นคนอื่นเขาตายก็คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องตาย เร็วเข้าอาจจะเป็นพรุ่งนี้อาจจะเป็นชั่วโมงข้างหน้านี้ เอาเถอะเราจะต้องมารีบกระทำสิ่งที่ดีที่งามก่อนที่เราจะตายไป คิดเป็นไหมเลยคิดอย่างนี้ถ้าคิดอย่างนี้ก็เรียกว่า โยนิโสมนสิการะสัมปทา พึ่งพาแก้ปัญหา ชีวิตตนเองได้ด้วยความเป็นผู้รู้คิด เอาละขอสรุปแสงเงินแสงทองที่มันจับขอบฟ้าในวันนี้มันก็สว่างมาแล้ว แสงเงินแสงทองแห่งชีวิตเกิดขึ้นแก่จิตแก่ใจท่านหรือยัง หรือมีแต่อันธการเรนะ เต็มไปด้วยความมืดโอนัตถานคเวสถะทำไมเล่าไม่แสวงหาความสว่างคือคุณธรรม พระพุทธเจ้าท่านตรัสเตือนใจของเราอยู่ว่าโกนุหาโสกิมานันโทนิจจังปชริเตสติ อันธการเรนะโอนัตถังนะคเวสถะ ท่านจะมามัวร่าเริงอะไรกัน ท่านจะมามัวหัวเราะเริงร่าอะไรกันอยู่ในโลกนี้ชีวิตนี้กำลังเต็มไปด้วยความมืดกำลังเต็มไปด้วยความเต็มไปด้วยภัยคือความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความพลัดพราก เมื่อตนเองตกอยู่ในความมืดเช่นนี้แล้วยังไม่รู้จักแสวงหาแสงสว่างอีกหรือ อะไรเล่าคือแสงสว่างแห่งชีวิตขออนุญาตพูดภาษาอีสานบ้านเฮาสักหน่อยหนึ่ง คนโบราณท่านแปลโกนุหาโส แม่นเจ้าหัวแห่นหาวกิมานั่นโทแม่นเจ้าหัวแห่นหาวสดสื่นเนี่ยใดเดนอ อละซ่อนซอได้ดีจังได้เฮ่ห่อห้องปัชลิเตสติโตของเจ้า ไฟหักล้นล่ามใหม่เผาล้นอยู่ทุกเมื่อ อันธกาเลนะโอนัคคานะคเวสถะขั้วเหมือนมาห่อห่มตะเกียงเจ้าสางบ่อหาเดนอ เดี๋ยวนี้เรากำลังตกอยู่ในความมืดแห่งโมหะอวิชชาแผดเผาอยู่ด้วยตัณหาอุปาทาน จิตใจจึงเร่าร้อนทะเยอทะยานอยากอยู่ตลอดเวลา ไม่มีโอกาสที่จะจบสิ้นลง เมื่อไหร่เราจะได้เห็นแสงเงินแสงทองแห่งชีวิตขจัดความมืดมนอนธการแห่งชีวิต จึงควรแสวงหา แสงสว่างแห่งชีวิตอะไรคือแสงสว่างแห่งชีวิตคุณธรรมหลักธรรมคำสั่งสอนแห่งพระศาสนาในทางพระพุทธศาสนาบอกว่าแสงเงินแสงทองแห่งชีวิตที่ดีงามรุ่งอรุณแห่งชีวิต7ประการ 1ท่านจะต้องฟังให้ดีเสียแล้วนะ 1กัลยาณมิตรสัมปทา ถึงพร้อมเลือกแสวงหาแหล่งแห่งความรู้หมู่คณะบุคคลแบบอย่างที่ดีงาม 2ศีลสัมปทา อยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีคุณค่าด้วยระบบระเบียบวินัยที่สังคมนั้นมีจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างดีงาม 3ฉันทะสัมปทาถึงพร้อมด้วยแรงจูงใจใฝ่สร้างสรรค์ทั้งชีวิตและสังคมที่ดีงามกระตือรือร้นอยู่อย่างนั้น 4อัตตสัมปทาถึงพร้อมด้วยการมุ่งมั่นพัฒนาจิตใจและตนเองอย่างเต็มความสามารถศักยภาพที่ตนมีอย่าท้อแท้ อย่าดูถูกดูแคลนว่าตนเองทำไม่ได้ 5ทิฏฐิสัมปทา ปรับปรุงทัศนวิสัยวิสัยทัศน์ ให้กว้างไกล ปรับปรุงค่านิยมของตนเองให้สอดคล้องถูกต้องเหมาะสมตามแนวแห่งเหตุผลและเหตุแห่งปัจจัย นี่ 5ที่ผ่านไป 6อัปปมาทสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความเป็นผู้มีความไม่ประมาทแต่ตือรือร้นตื่นตนอยู่ตลอดเวลา ข้อที่6ข้อที่7โยนิโสมนสิการะสัมปทา พึ่งพา แก้ปัญหาพึ่งพาตนเองได้ ด้วยความเป็นผู้รู้จักคิดคิดให้มันเป็นคิดให้ถูกวิธีคิดให้มีระเบียบคิดให้มันมีเหตุมีผลคิดเพื่อปลุกเร้ากุศลธรรมคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจตลอดเวลานี่คือบทสรุป แสงเงินแสงทองแห่งชีวิตรู้จักเลือกเฟ้นหาแหล่งแห่งความรู้และบุคคลตัวอย่างอยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีส่วนร่วมที่มีคุณค่า ด้วยระบบ ระเบียบวินัยที่ดีที่งาม มีแรงจูงใจใฝ่สร้างสรรค์ มุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพเต็มความสามารถ ปรับทัศนวิสัยค่านิยมของตนเองให้ถูกต้องสอดคล้องกับแนวแห่งเหตุปัจจัยแนวแห่งเหตุผลวิสัยทัศน์กว้างไกลจิตใจที่ดีงามเปิดรับเอาคุณงามความดีจากคนอื่นจากสังคมปรับปรุง ทัศนวิสัยค่านิยม ให้ถูกต้องสอดคล้องกับแนวแห่งเหตุผลและเหตุปัจจัย ต่อมาข้อที่6สรุปซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อตอกย้ำเราทั้งหลายในยุคนี้ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทกระตือรือร้นตื่นตนพัฒนาแก้ไขปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา ข้อสุดท้ายเป็นผู้พึ่งพาแก้ปัญหาแก่ตนเองได้ด้วยความเป็นผู้รู้จักคิด โยนิโสมนสิการ คิดถูกวิธีคิดมีระเบียบคิดมีเหตุมีผลคิดปลุกเรากุศลธรรมคุณงามความดีให้เกิดขึ้นนำสู่การปฏิบัติให้ได้จริยธรรม ทางความคิดและจริยธรรมทางการกระทำให้เกิดขึ้น สุดท้ายก็จะสรุปลงอยู่ที่ว่า มีตสัมปัสมาคัมมโยนิโสเจปยุญชโตวิชาวิมุตติวสีภาโวสัพพเมเตนะลาภติ ความเป็นผู้มีมิตรมีสหายมีหมู่คณะที่ดีที่งามกัลยาณมิตรสัมปทา หลังจากนั้นพัฒนาตนให้สอดคล้องด้วยคุณธรรมด้วยการเป็นผู้มีโยนิโสมนสิการในใจ วิชาวิมุตติวสีภาโว ก็จะเข้าถึงความเป็นผู้มีวิชามีความรู้ที่แจ่มแจ้งชัดเจนมีวิมุตติอิสรภาพ liberation conversion วิมุตติภาพอิสรภาพมีความสุขสงบสันติภาพที่แท้จริง มีวสีมีอำนาจวสีภาโวมีอำนาจเหนือจิตเป็นนายแห่งความคิดเป็นกันเองกับชีวิตและความตาย เป็นสหายเป็นเกลอเป็นเสี่ยวเป็นเพื่อนฮักเพื่อนแพง กับความพลัดพราก พร้อมที่จะโบกมืออำลาจากสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบใจ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับยมพบาลในโลกไหนก็ได้เพราะความดีที่ทำมา7ประการเป็นแสงเงินแสงทองส่องสว่างแห่งชีวิตเพราะฉะนั้น เตรียมตัวไว้แล้วก่อนที่จะตายเหมือนเตรียมกายไว้แล้วก่อนที่จะใส่เสื้อผ้าใหม่เตรียมกายก่อนแต่ง เหมือนเตรียมน้ำไว้แล้วก่อนที่จะถึงยามแห้งแล้งเหมือนเตรียมเงินบาทเงินแบงค์เหมือนเตรียมเงินไว้ในแบงค์ก่อนที่จะเดินทางไกล เตรียมจิตเตรียมใจไว้พร้อมที่จะพลัดพรากจากสิ่งที่เคยรักสิ่งที่เคยชอบใจสิ่งที่ได้สิ่งที่มี ถ้ากระทำได้อย่างนี้ก็เรียกว่าแสงเงินแสงทองแห่งชีวิตส่งทอดจับขอบฟ้าชีวิตของท่านดีงามสังคมรอบข้างก็จะไม่ขัดขวางท่าน ชีวิตที่ประกอบไปด้วยคุณธรรม7ประการดังกล่าวมาจะเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์จะเป็นชีวิตที่มีคุณมีค่า มีส่วนร่วมในสังคมอย่างมีคุณค่าและในขณะเดียวกันชีวิตเช่นนี้จะเป็นชีวิตที่ ให้แก่สังคมอย่างมากมายเกื้อกูลต่อสังคมอย่างมากมายและจะเป็นชีวิตที่เอาจากสังคมแต่ละน้อยและจะปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของสังคมค่านิยมที่ผิดพลาดของสังคมครอบงำเราไม่ได้ เป็นชีวิตที่อยู่กับสังคมร่วมกับสังคม อย่างมีคุณค่าและในขณะเดียวกันก็จะเป็นชีวิตที่ ปลดปล่อยพันธนาการตนเองจากสังคม สังคมครอบงำ